คลิปนี้จะมาแชร์การใช้หวีนะครับในการตัดล้วนๆเนาะ สำหรับหัวนี้ครับลูกค้าต้องการลองทรงนะครับ ลองทรงก็เราจะไม่ถามเยอะนะ ลูกค้าอยากได้ต่ำหรือสูงเราก็จะถามตอนเราตัดเลยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคุยกันเยอะมากมายนะครับเราก็ตัดทรงกลางๆไปก่อนเนาะ ทรงเดิมลูกค้าจะเป็นทรงมันเล็ตนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะเปลี่ยนทรงวันนี้ นะครับลูกค้าก็มาสั่งเป็นรองทรงนะครับ วิธีการตัดก็ใช้หวี เล็กอย่างเดียวนะครับ ด้านล่างเราก็ ตัดแบบนี้ครับเลาะไปเลาะมานะครับไม่ต้องการให้ผมมันขาวเนาะ ก็จะเก็บเป็น นวลๆนะครับนวลๆนิดนิดนึง เราก็ต้องเก็บกรอบให้มันชัดๆก่อนนะครับ กรอบต้องไม่แหว่งเนาะแล้วก็พยายามระมัดระวัง ในการสะบัดหรือว่าการลงปัตเตอร์เลียนแต่ละครั้งต้องแม่นยำ นะครับ ท่าทางการสะบัดทุกอย่าง นะครับต้องแม่นยำ ที่จับหูแบบนี้คือกลัวบังกล้องนะจริงๆต้องจับแบบนี้นะครับ ก็พยายามรักษามุมกล้องไว้ให้เห็นชัดๆที่สุด เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลังแล้วก็จะเอาหวีช้อนขึ้นไปแบบนี้ตัดไล่สเต็ปเป็นขั้นบันไดขึ้นไป ลักษณะการตัดก็จะ ประมาณเฉียงออกมาประมาณ45องศานะครับ แล้วก็ แนวนอนไล่ขึ้นไปเลยนะครับตรงไหนมันยังไม่กลืน เราก็จะเก็บนิดๆช้อนหวีเข้าไปแล้วก็เล็งปัตเตอร์เลียนแม่นๆนะครับเพื่อให้ไม่มีเหลี่ยมนะครับ ไม่มีคลื่น นี่ครับ ไม่ต้องไปสนใจด้านล่างมากว่ามันจะสวยไม่สวยนะครับให้สนใจตรงกรอบทรงก่อนเลยนะครับ กรอบทรงคือตรงนี้ ให้มันกลืนเข้ากับผมยาวที่สุดนะครับ ถ้าด้านบน ไม่เบี้ยวกรอบทรงแล้วก็ได้ความกลืนกับผม ยาวด้านบนที่จะใช้กรรไกรก็แสดงว่า เรา ประสบความสำเร็จในการขึ้นทรงนะครับนี่ถ้าขอบมันหนาเป็นชั้นแล้วก็ยก เพื่อเก็บออกนิดหน่อยมันก็จะกลืนลงมาเลยนะครับ ถ้าไม่ยกมันจะไม่กลืนนะต้องยกนะครับ หวีก็จะห่างๆนิดนึงเนาะ สำหรับคนที่สังเกตดูหวีผมนะ <laughs> มีหวีไม่เยอะหวีเล็กๆไม่ได้ซื้อเนาะก็เขาแถมมาให้ก็ใช้ไปนะครับ ใช้ของแถมเน้นใช้ของแถม ตรงหูก็จะล้อแบบนี้เอาหวีรองไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ผมมันขาวเกินไป ถ้ามันขาวเป็นหลุมเข้าไป1จุดก็หมายถึงเราทำเสียเนาะ นะครับนี่คือความ ยากของการใช้หวีนะครับ แล้วก็สะบัดนี่สะบัดให้ดี การตั้งปัตเตอร์เลียนนี่ต้องไปตามแนวที่เราจะตัดนะ พยายามอย่าตั้งบิดๆเวลาเราสะบัดแล้วมันจะแหว่งนะครับ ดูตามคลิปเลยครับว่าตั้งหน้าปัตเตอร์เลียนไปยังไงนะครับตั้งทรงปัตเตอร์เลียนไปยังไงก่อนจะสะบัด แค่สะบัดมันก็กลืนเข้าหากันแล้วเนาะ นะครับ ถ้ามันไม่กลืนแล้วก็ ตึงมือเข้าไปสะบัดเข้าไปจนกว่ามันจะกลืนนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะมี สั่นๆพลาดๆแบ่งๆก็เป็นเรื่องปกติ แล้วตรงไหนที่มัน อยู่ในความเสี่ยงแล้วก็หวีเข้าไปลองแบบนี้นะครับ เพื่อต้องการไม่ให้มันแหว่งนะครับต้องการความนวลๆก็เก็บแบบนี้ครับ ไล่หา สีความจางที่มันจะเชื่อมต่อกันกับ ความขาวและความดำนะครับความขาวอยู่ด้านล่างความดำอยู่ด้านบนเนาะ ครับเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นวิธีการตัดแบบเก่าๆนะครับเอามาให้ชมเดี๋ยวจะลืมเนาะ คนที่ ตัดแบบใช้ฟันรองก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็นการ ลงคลิปเพื่อให้เป็นการศึกษาเฉยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกแนวนี้เนาะนะครับ หวีเล็กล้วนนะครับไม่หวีใหญ่ไม่ฟันรองนะ เก็บแบบนี้ครับเก็บไปไล่ไปนะครับ ตรงไหนไม่สวย ก็พยายามมองหาแล้วก็เก็บเพิ่มนะครับ ให้ได้มิติโดยเฉพาะในร่องในหลุมเนี่ยนะครับต้องจิ้ม หวีลงไปเป็นพิเศษแล้วก็ต้องใช้มุมปัตเตอร์เลียนแซะลงไป การเอียงปัตเตอร์เลียนนะครับ ทรงผมเนี่ย มันต้องไล่สั้นแล้วก็ต้องโค้งมนขึ้นไปมันต้องมีในหัวเราไม่งั้นเราเอียงปัตเตอร์เลียนไปผิดมุมนี่ อาจจะเสียทรงได้นะครับ ต้องมีทรงใน เขาเรียกว่าในอุดมคติเนาะในหัวเนาะ ในหัวเราต้องมีนะครับว่าเราจะสร้างไปยังไงนะครับ มันคือการสร้างศิลปะนะครับศิลปะ ในการออกแบบทรงผมนั่นเองนะครับ มุมกล้องก็จะเบี่ยงไปเบี่ยงมานิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ นะครับดูเพลินๆนะครับคลิปนี้จะทำเป็นคลิปยาวๆเนาะ เพราะว่าสปีดเยอะทำเป็นคลิปสั้นคลิปเรียวก็ มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ไม่อยากสปีดเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้น่าจะดูได้เนาะ เก็บไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆเก็บตรงนี้ถ้าสวยนี่ก็คือสวยเลยเนาะเวลามองเนาะ ครับ ลูกค้าจะมีร่องตรงนี้ส่วนใหญ่นะ เนี่ยตรงนี้แหละครับเราต้อง เก็บลงไปให้พอดีนะครับเก็บลึกไปก็จะยุบหายไปอีกเนาะ นี่คือความยากนะครับ เก็บให้ ดูเป็น ไม่ยุบหายไปแล้วก็ดูเป็นมิติ นะครับ ให้มันมีมิตินั่นเองนะครับ จะเห็นว่าด้านบนเรายังไม่ได้ใช้ฟันปลาใดๆแต่ว่ามันก็กลืนกันแล้วเพราะว่า เราขึ้นทรงด้วย การเก็บที่ละเอียดของหวีนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้นคอนิดหน่อยนะครับ คนอ่อนๆอ่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เก็บไปนะครับ นี่คือความสุนทรีของการทำงาน เรื่อยๆครับงานหวีครับไม่ได้รีบร้อน ปลายจรก็ เอาหวีเข้าไปเก็บนะครับหลังหู เนี่ยครับหลังหูก็จะไล่มาจาก ข้างล่างเลย ไล่มานะครับ ไถบ้างสลับไม่ใช้หวีรองมั่งนะครับแต่ตอนไถก็ต้องระวังนะ กับหวีลงนะครับเพื่อที่จะเก็บ ให้ชิดหูที่สุดนะ มุมกล้องก็จะหายไปนิดนึง เดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่เนาะ ยกนะครับในส่วนปลายที่มันไม่เชื่อมกันนิดหน่อยเล็มออกครับส่วนกรอบทรงด้านบนนะ แล้วก็ตรงขมับนะครับตรงรอยกัน เก็บนิดเก็บหน่อยครับนะดูว่ามันไม่เชื่อมกันตรงไหนไม่ละมุนตรงไหนแล้วก็ เก็บเพิ่มเก็บนิดเก็บหน่อยไปเรื่อยแบบนี้ครับ เนาะอย่างว่านะครับมันต้องมีจินตนาการนิดนึง ว่าเราจะเอาวางขาวไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็จะไปกิน สีดำตรงไหน ก็คือจุดเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับพูดเหมือนสนุกเลย <laughs> วางขาวเพื่อจะกินดำนะครับ เพื่อจะกินสีช็อกสีเทานะให้มันเกิด สามสีนี้ขึ้นนะครับขาวเทาดำนะครับ วางขาวไว้ ล่างสุดนะครับ แล้วก็วางสีเทาขึ้นมา แล้วก็ไล่ไปกินดำด้านบนนั่นนะครับ นี่คือการวางแผน สีขาวเราจะเอา เยอะเอามากเอาน้อยอยู่ที่การคุยกับลูกค้าด้วยนะครับ บางคนลูกค้าต้องการขาวสูง ก็จัดไปนะครับ แต่ลูกค้าคนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเอา สูงมากก็ประมาณนี้พอดีโอเค โอเคแล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ นะ เดินมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับระหว่างนี้ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ทำหลังหูก่อนนะครับเข้าวีแบบนี้เนาะ ปัตเตอร์เลียนก็ไถแบบนี้แหละครับ สะบัดเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็เนี่ยอย่าให้หายนะครับจะสวยแล้วจะเสร็จแล้วอย่าให้งานงอกนะครับ ถ้างานงอกตอนนี้ก็ได้เริ่มใหม่เลยครับ สมมุติเราทำแบ่งฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็ต้องทำเพิ่มนะครับ ตัดผมคิดง่ายๆเลยมีแต่มันสั้นลงนะครับไม่มียาวขึ้นยิ่งตัดยิ่งสั้นเนาะเพราะฉะนั้นระวังในส่วนที่ใกล้จะเสร็จนี่สำคัญนะครับ ระวังอย่าให้มันสั้นกว่าฝั่งโน้นนะจำฝั่งโน้นดีๆว่ามันยาวแค่ไหนตรงจรเนี่ยครับ ความยาวแค่ไหนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เบอร์รองเนาะ เราต้องใช้ความจำเอานะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะเดินไปดูอีกรอบนึงก็ได้ครับ แต่ถ้าคนทำบ่อยๆก็จะจำได้เนาะ เสร็จแล้วก็กันขอบนะครับ กันขอบเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ในทรงผม ที่มันไม่มีความคมเฉียบคมนะครับ ทุกวันนี้ก็ ตัวกันขอบดีๆทั้งนั้นเลยคมๆแล้วก็มาเพิ่ม ทรงผมก็จะดูดีขึ้นทันทีครับ ทรงธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะ แต่ถ้าเรากันขอบเข้าไปนี่ มูลค่าก็เพิ่มมาทันทีนะครับ เป็นอย่างนี้นี่ ก็อยากทำคลิปละเอียดๆแบบนี้ให้ดูเนาะ สำหรับคนที่อยากดูว่าเอ๊ะมันใช้อุปกรณ์อะไรตัดได้มั่ง จะได้เป็นแนวทางนะครับ เวลาไปเรียน แต่บอกไว้ก่อนนะ ใครที่จะเรียนหวีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ใช้เวลาครับ ประมาณปีครึ่ง2ปีเนาะ กว่าเราจะจับหวีได้มั่นคง แล้วก็ มีความนิ่งปัตเตอร์เลียนอะไรต่างๆนานา เพราะว่าโอกาสผิดพลาดเนี่ย เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะเราไม่ได้ใส่ฟันรองนะครับ ก็อยากให้เข้าใจช่างใหม่ทุกคนนะครับ ว่า เราจะทุกอย่างมีเวลาของมัน เราจะไปฝึก แบบหักโหม หรือว่ารวบรัดอะไรอย่างนี้ มันก็จะไม่เข้าใจนะครับ มันก็จะทำไม่ได้นะครับ ต้องให้เวลากับตัวเองด้วยนะครับ ก็ทางเลือกที่ดีก็คือฟันรองนะครับ ผมก็ทำคลิปให้ดูละ บางคลิปที่ใช้ฟันรองตัดหนึ่งข้าง แล้วก็ใช้หวีตัดหนึ่งข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลเราสูงแล้ว เราก็ มาเอาเลเวลนี้เลยครับ เอาหวีลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ลองดูความตื่นเต้นเนาะ เราว่าเราทำได้ไหม นะครับ เลเวลที่มันยากๆนะครับ ถ้าเราทำได้หมดแล้วก็ เอาลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าต้องการยังไงก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่แล้วนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ มาจบที่นี่เลยนะครับ การกันขอบ แล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าหัวนี้เสร็จสมบูรณ์เหลืองานซอยนิดหน่อย นะครับ ลูกค้าไม่ได้ต้องการด้านบนออกสั้น เราก็จะ ซอยเก็บเฉพาะส่วนที่มันชี้นิดๆหน่อยๆ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับทรงที่ลูกค้าต้องการนะครับ รับรองลูกค้าคนนี้ไม่ไปไหน นะ เก็บเพิ่มนิดหน่อย ซอยเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ด้วยฟันปลา งานก็จะละมุนละมุนขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เลย ตามคลิปยาวๆที่ลงให้ดูนี้เลยนะครับ งานหวีเล็กล้วนๆนะครับ ถ้าใช้บ่อยๆฝึกบ่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับแต่สำหรับช่างใหม่ ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวไม่ใช่น้อยนะครับกว่าจะผ่านสเต็ปนี้ไปได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เผลอเข้ามารับชมหรือว่าหลงเข้ามารับชมนะครับเพราะว่าคลิปยาวๆอย่างนี้น้อยคนที่จะดูจบนะครับ นี่ซอยเพิ่ม แล้วก็ จบแล้วนะครับจบแล้วเนี่ยครับขั้นตอนสุดท้ายมาจบที่ฟันปลานะครับ ฟันปลาอยากได้งานละเอียดก็ต้องเป็นฟันปลาซี่ละเอียด และก็ต้องเป็นกรรไกรคุณภาพที่ สับเข้าไปแล้วผมลูกค้าไม่เสียแม้แต่ปลายนะครับ เรื่องของกรรไกรเรื่องของปัตเตอร์เลียนก็มีให้ชม หลายๆคลิปเนาะ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาเช็คดูลูกศิษย์ก็มาดูด้วยว่าซอยยังไงนะครับ ก็คุยกันไปเนาะบรรยากาศการเรียนเป็นประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม